คำนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ที่เยอรมันแล้วเนี่ยการนัดหมายเวลานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติไปไม่ได้แล้วนะครับ ไปไม่ได้ขอยกเลิกไปเลยอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น einen Termin absagen einen Termin absagen นะครับ การขอยกเลิกนัดหมายนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการนัดหมายนะครับสำหรับการนัดหมายนะครับ ภาษาเยอรมันเราจะเรียกว่า der Termin der Termin นะครับ การนัดหมายคำนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปอยู่ที่เยอรมันแล้วเนี่ยเวลาเราจะไปติดต่อไปอะไรยังไงนะครับ การนัดหมายเวลานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การที่เราจะไปขอนัดหมายนะครับ เราก็จะใช้คำว่า Termin vereinbaren Termin vereinbaren นะครับ einen Termin vereinbaren ก็คือการขอนัดหมายนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเวลานัดหมายเนาะ คือเรานัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าเราไปวันนั้นไม่ได้ เราขอแบบเลื่อนขอเปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้เป็น einen Termin ändern einen Termin ändern นะครับ ก็คือขอเปลี่ยนเวลานัดหมายนะครับ ถ้าสมมุติไปไม่ได้แล้วนะครับ ไปไม่ได้ขอยกเลิกไปเลยอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น einen Termin absagen einen Termin absagen นะครับ การขอยกเลิกนัดหมายนะครับ